จะพาไปดูทะเลแต่ไม่ใช่ทะเลทั่วไป แต่เป็นทะเลหมอกที่ดอยปู่เสือ เราน่าจะเป็นรายการแรกเราก็รู้สึกโหตื่นเต้นแล้วก็คุ้มมากๆที่วันนี้เราได้ตื่นแต่เช้า ถ้ามองดีๆ background ผมเนี่ยเหมือนอยู่ดาวอังคารเลย ได้รูปไปลงโซเชียลสวยๆแน่นอน เย้ ตื่นตี 5ชื่นใจจริงๆ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวไม่ซ้ำทางสัปดาห์นี้ ผมโจอี้พามาเที่ยวที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีมาเที่ยวที่อำเภอนาสารสาเหตุที่เราตื่นตี 5เพราะว่าจะพาไปดูทะเลแต่ไม่ใช่ทะเลทั่วไป แต่เป็นทะเลหมอกที่ดอยปู่เสือเดี๋ยวผมจะพาขึ้นรถโฟร์วีลคันนี้ ขึ้นเขาไปประมาณสัก1 กิโลใช้เวลาประมาณสัก 10-15 นาที แล้วหลังจากนั้นเราจะได้เห็นความสวยงามยามเช้าไปลุยกันเลยไป เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน ต้องรีบหน่อยละเดี๋ยวจะไม่ทันพระอาทิตย์ขึ้นไปเดี๋ยวลุยได้เลยครับพี่ เช้าจริงๆ ดอมโอเคนะ หักเลี้ยวนะ หักเลี้ยวนะหักเลี้ยวนะ พาทุกคนมาออกกำลังกายแต่เช้าเลยนะครับเนี่ย
เราต้องไปเห็นวิวนั่นอยู่แล้วไม่เป็นไร
โอ้โหเหมือนฟังเพลงร็อกครับตอนนี้ โอ้ ทริปนี้ถือว่าปานีมากถึงแม้ทางขึ้นจะลำบากแต่ว่าใช้เวลาไม่นาน เจ็บมือไปหมดแล้วถึงแล้ว ตอนนี้นี่ประมาณ ตี 5:50 นาทีพระอาทิตย์ยังขึ้นไม่ดีมากเห็นถ้ามองไปไกลๆนะครับหลังขอบภูเขาเนี่ยจะเป็นเส้นสีส้มๆที่ริมขอบฟ้าเนี่ยสวยมากแล้วก็ยังมีแอบเห็นพระจันทร์แล้วก็ดวงดาวนิดๆหน่อยๆเราจะเห็นไฟตามหมู่บ้านนี่ก็คือเราขึ้นมาดู วิวของอำเภอนาสารที่วันนี้เราจะพามาเที่ยวกันถือว่าเป็นอัญมณีที่ซ่อนอยู่ในจังหวัดสุราษฎร์แล้วผมเชื่อว่าเราน่าจะเป็นรายการแรกเราก็รู้สึกโหตื่นเต้นแล้วก็คุ้มมากๆที่วันนี้เราได้ตื่นแต่เช้าแล้วขึ้นมาแต่เดี๋ยวเรารออีกสักประมาณ 6:30 ผมว่าเดี๋ยวแสงพระอาทิตย์เนี่ยมันจะขึ้นสวยกว่านี้แน่นอนได้ข่าวมาว่าข้างบนเนี่ยเขามีร้านกาแฟหอมๆด้วยเดี๋ยวไปเดินดูกันไป โอ้ช่วงนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่เรากำลังนั่งดูพระอาทิตย์กำลังสว่างขึ้นทีละนาทีทีละนาทีนะครับแต่ที่นี่อย่างที่เล่าให้ฟังไปว่ามีร้านกาแฟที่จะมีมุมให้เราเนี่ยไปจับจองเลยนะไปนั่งจิบกาแฟจิบชาร้อนๆยามเช้าแล้วก็รอดูพระอาทิตย์ขึ้นสว่างเต็มตาเลย มันเริ่มสวยขึ้นทุกๆนาทีเลยเนี่ย เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราจะเดินขึ้นเขาไปอีกเล็กน้อยนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นร้านกาแฟที่เล่าให้ฟังนี่ร้านกาแฟดอยปู่เสือเป็น camp and cafe ก็คือสามารถมากางเต็นท์ได้แต่เดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปสูงขึ้นไปอีกจะมีจุดชมวิวที่สวยกว่านี้ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆแสงสีส้มสวยมาก ถึงแล้วนี่มีธงชาติไทยมาปักไว้ด้วย เหมือนเป็นผู้พิชิตยอดเขา มีศาลปู่เสืออยู่ตรงนี้ด้วยครับ เป็นชื่อที่มาของดอยปู่เสือเลย อลังการมาก โอ้ เห็นหมอกอยู่ ข้างล่างเนี่ยคล้อยลงต่ำกำลังสวยเลยโอ้ ธรรมชาติมากๆเลยอากาศดีอากาศสดชื่นมากผมลองเช็คอุณหภูมิเล่นๆดีกว่าทำเป็นเล่นไปนะครับเนี่ย23 องศาเท่านั้นนี่เดือนเมษา หน้าร้อนที่สุดของประเทศไทยนะครับ ผมถามคนพื้นที่ที่นี่เขาเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเป็นช่วงเย็นตอนกลางคืนแล้วตอนใกล้เช้าแบบนี้นะครับ บริเวณยอดดอยหรือว่าบริเวณของอำเภอนาสารนะอากาศจะเย็นแบบนี้ตลอดทั้งปีเลยนะแต่ถ้าช่วงกลางวันเนี่ย ก็ร้อนนรกเหมือนเดิมเลยครับ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นจุดชมวิวแห่งใหม่ที่ยังไม่ค่อยมีใครมานะครับก็จะมีที่พักให้บริการมีร้านกาแฟสามารถเอาเต็นท์มากางได้มาค้างแรมแล้วก็มายืนดูวิวเห็นตอนเช้ากับตอนเย็นความสวยงามก็จะแตกต่างกันพระอาทิตย์ก็จะขึ้นคนละฝั่งกันแต่ผมก็เชื่อว่าสวยงามไม่แพ้กันแน่ๆวันนี้ทั้งวันเนี่ยผมตั้งใจว่าจะพาไปเที่ยวอัญมณีของจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปเที่ยวที่อำเภอนาสารที่ที่หลายคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยหรือว่าเคยได้ยินนักเอาละเดี๋ยววันนี้เล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนในอำเภอนาสารของสุราษฎร์กันบ้างเริ่มที่แรกที่เรายืนอยู่บนยอดดอยปู่เสือจากนี้เนี่ยผมจะพาไปเที่ยวเนินทรายเหมืองแกะจากนั้นเนี่ยจะพาไปเที่ยวสะพานแคบนาสารจากนั้นผมจะพาไปกราบไหว้พระโพธิสัตว์กวนอิมไตรมงคลประดิษฐ์นะครับแล้วก็จะไปเที่ยวคลองฉวางและเราจะไปปิดท้ายด้วยการพักผ่อนกันที่วังโขรีสอร์ทในค่ำคืนนี้นะครับ ไปเที่ยวกันเลย โอเคทุกคนเราดื่มกาแฟที่นี่เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวที่ต่อไปนั่นก็คือเนินทรายเหมืองแกะเดี๋ยวเราขึ้นรถไปเลยแล้วเดี๋ยวไปลุยกันไป ลุย ถึงแล้วที่นี่คือเนินทรายเหมืองแกะนะครับนี่จะมีความสูงประมาณ 7-8 ชั้นเล่าให้ฟังว่าในอดีตเขาเคยเป็นสัมปทานเหมืองแร่ดีบุกเขาก็ตักดินตักทรายขึ้นมาจากนั้นเขาก็ล่อนล่อนล่อนแล้วก็เอาแต่แร่ดีบุกที่ได้พอมันมีพวกขี้ทรายเขาก็เลยเอามาวางไว้บริเวณนี้พอมันทับถมขึ้นมาหลายปีหลายๆปีมันเลยสูงเหมือนตึก 7-8 ชั้นแล้วมันก็เริ่มแข็งจนกลายเป็นเหมือนภูเขาทรายที่อยู่ให้เราเห็นอยู่ข้างหลังนี้เดี๋ยวเราจะลองเดินขึ้นไปแล้วก็มีจุดถ่ายรูปเยอะมากตอนนี้เนี่ยแดดเริ่มจะแรงแล้วนี่ขนาด9 โมงแล้วเนี่ยว่าไม่ได้เลยภาคใต้ก็แนะนำว่าช่วงเช้าอย่างที่ผมมาจะดีที่สุดเพราะสังเกตดีๆว่า จะไม่มีที่ร่มเลย ไม่มีต้นไม้ด้วยมีแต่เราแล้วก็เราลุยไป ภูเขาทรายใหญ่ๆก้อนเบ้อเร่อเราจะเดินวนขึ้นไปเรื่อยๆจนถึง ยอดข้างบนที่เหมือนตึก 7-8 ชั้นเลยไป อึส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 นี่เราเดินมาสักประมาณ 5 นาทีนะจะมีจุดที่ถือว่าไฮไลท์เลยถ้ามองดีๆ background ผมเนี่ยเหมือนอยู่ดาวอังคารเลยคือมันจะเป็นเหมือนประติมากรรมทางธรรมชาติซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่คิดว่ามีที่จังหวัดสุราษฎร์แต่พอมาถึงที่นี่เนี่ยโอ้โหได้รูปไปลงโซเชียลสวยๆแน่นอน แอบหอมเหมือนกันนะเนี่ยเดินขึ้นตึกมา 7-8 ชั้นเดี๋ยวเรา มาถ่ายรูปกันก่อนดีกว่า นี่ตอนนี้นะครับเราก็เดินขึ้นมาถึงยอดตึก 7-8 ชั้นที่ว่าแล้วตรงเนินทรายเหมืองแกะนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีป้ายว่าเป็นจุดชมวิวภูเขาทรายต้องบอกว่าสวยมากเพราะว่า มันเป็นมุมสูงอะเนาะแล้วพอมันมองลงไปมันจะเห็นเป็นสวนยางพาราที่ชาวบ้านเนี่ยเขามา ทำเกษตรยางพาราไว้บริเวณนี้ ถ้ามองไปไกลๆแล้วจินตนาการไปด้วย จะมองเห็นเหมือนพระพุทธรูปที่นอนอยู่ ที่เป็นภูเขา มองไกลออกไปเอ๊ะพระนอน ผมว่า ฝั่งนี้เนาะน่าจะเป็น เศียรพระนะแล้วก็ยาวมา น่าจะใช่แหละ นะ น่าจะใช่นะเขาว่ากันมาแบบนี้ ผมจะพาไปดูอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ถือว่า Unseen Thailand เลยนั่นก็คือสะพานแคบนาสารซึ่งมันจะอยู่ใกล้ๆกันใช้เวลาประมาณ5 นาทีเท่านั้นแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าสะพานที่เขาบอกว่าแคบที่สุดในประเทศไทยที่รถไฟวิ่งผ่านได้จะเป็นยังไงไปกัน นี่นะครับจากเนินทรายเหมืองแกะเราเดินทางมาประมาณสัก5 นาทีเราจะมาถึงสะพานแคบสถานีบ้านนาสารซึ่งถ้ามาถึงบริเวณสะพานแคบเนี่ยที่มันแคบมากๆแต่ว่ามีรถไฟวิ่งผ่านแล้วเรานั่งรถไฟมาจากกรุงเทพหรือว่าจะมุ่งลงใต้ไปหาดใหญ่ไปจังหวัดอื่นๆข้างเคียงพอเจอสะพานแบบนี้บอกได้เลยว่าเรามาถึงสุราษฎร์อำเภอบ้านนาสารแล้วตรงนี้จะมีระยะทาง150 เมตรนะครับซึ่งเป็นสะพานเหล็กที่แคบที่สุดแล้วอันนี้แหละที่สุดของประเทศของเราแล้วแคบมากตอนนี้ผมดูเที่ยวรถไว้ว่าเดี๋ยวจะมีรถไฟเที่ยว 10:35 ซึ่งจะมุ่งหน้าไปถึงหาดใหญ่เดี๋ยวเราถ้าโชคดีเนี่ยเราอาจจะได้เก็บภาพให้ทุกคนได้เห็นว่ามันแคบจริงๆแคบแบบพอดีรถไฟวิ่งผ่านเลยนี่ถือว่า unseen มากแล้วก็มีคนชอบมาเดินเล่นถ่ายรูป ข้างล่างจะเป็นคลองนะครับเป็นคลองฉวางซึ่งเย็นนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวคลองฉวางกันต่อด้วยเป็นสะพานที่ข้ามคลองพอดีสำหรับรถไฟครับ โอ้ถึงแล้วช่วงบ่ายเนี่ยเรายังคงพามาเที่ยวที่อำเภอบ้านนาสารกันต่อนะครับด้านหลังของผมคือพระโพธิสัตว์กวนอิมไตรมงคลประดิษฐ์ที่มีความสูง 12 เมตรด้วยกันสูงมากหน้าตัก 5 เมตรนะครับสร้างขึ้นเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2547 หรือว่ากว่า 18 ปีที่แล้วถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจและเป็นแหล่งยึดเหนี่ยวที่ชาวบ้านเนี่ยมักจะมากราบไหว้ขอพรด้านล่างก็จะมีศาลเจ้าด้วยที่ผู้คนชาวจีนจะมาไหว้กันแต่ว่าต้องบอกว่าตรงบริเวณศีรษะหรือว่าเศียรของเจ้าแม่กวนอิมนะครับถ้าลองสังเกตดีๆจะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ด้านบนผมเชื่อว่ามันเป็นการผสมผสานระหว่างชาวจีนแล้วก็ไทยพุทธที่อยู่ร่วมกันและด้านหน้าขององค์พระโพธิสัตว์กวนอิมตรงนี้จะเป็นคลองฉวางอีกด้วยและจะเป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวต่อไปเดี๋ยวตอนนี้เรามากราบไหว้ขอพรก่อนจากนั้นเนี่ยผมจะพาไปเดินเล่นริมคลองในช่วงบ่ายของที่นี่กันครับ สวยงามมาก นี่ครับคือตั้งอยู่ บริเวณหน้าภูเขาเลยแล้วก็สูงเด่นเป็นสง่า เดี๋ยวเราจะเดินไปที่คลองฉวางกันซึ่งตอนนี้เนี่ยทางเทศบาลเขาได้มีการสร้างสะพานเดินข้ามคลองไว้แล้วที่สำคัญเนี่ยเทศบาลเขาอยากให้ทุกคนได้มาท่องเที่ยวที่อำเภอแห่งนี้มากขึ้นเขาก็เลยนำดอกไม้หรือว่าต้นไม้เนี่ยประจำฤดูกาลมาปลูกซึ่งพี่ทางเทศบาลเล่าว่าก่อนหน้านี้จะเป็นดอกปอเทืองแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยจะเป็นดอกดาวเรืองสีเหลืองสดเลยเดี๋ยวเราลองเดินข้ามไปดูกันไปเลย มีน้องๆเด็กๆกำลังลงเล่นน้ำอยู่เลยนี่วิถีชีวิตของชาวบ้านเลย สวัสดีจ้า บ๊ายบาย <laughs> บังคับน้องบ๊ายบายบ๊ายบายให้กล้องเลยเร็วบ๊ายบายให้กล้องเลยเร็ว ตรงนี้เนี่ยลมเย็นมากเราจะได้ยินเสียงน้องๆเขาโดดน้ำจากสะพานสีเขียวซึ่งเป็นสะพานไม้นะครับที่ทางเทศบาลเนี่ยเขามาสร้างไว้คือมองไปข้างหลังผมจะเห็นพระโพธิสัตว์นะครับกวนอิมที่เมื่อกี้เราเดินไปไหว้มาตรงนี้คือคลองฉวางซึ่งมันจะเป็นต้นน้ำแล้วจะไหลรวมไปบรรจบกับแม่น้ำตาปีคือจะมีลำน้ำหลายลำน้ำเนี่ยมาผสมกลายเป็นคลองฉวางขึ้นมาผ่านทั้งหมด4ตำบลและก็1เทศบาลความยาวทั้งหมด50กิโลเมตรมองไปด้านหลังซ้ายมือของผมนู่นจะเห็นทุ่งดอกดาวเรืองที่เขาตั้งใจว่าเดี๋ยวถ้ามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่ก็มาถ่ายรูปได้เนาะเพราะว่าสุราษฎร์ธานีไม่ได้มีดีแค่เกาะแต่ว่าการเที่ยวชุมชนหรือว่าการเที่ยวภูเขาแบบที่วันนี้พามาก็มีเสน่ห์ไปอีกแบบอ่ะไปเดินดูดอกดาวเรืองดีกว่าไป นี่ผมพามาดูทุ่งดอกดาวเรืองนี่มีแค่ส่วนหนึ่งนะต้องเล่าให้ฟังว่าตอนนี้เทศบาลเขากำลังไล่ปลูกอยู่เป็นแปลงแปลงแล้วเดี๋ยวจะขึ้นเต็มนี่เลยแต่นี่ก็พามาดูว่าแม่ๆเนี่ยหรือว่าสาวๆมาเดินเล่นแต่งตัวถ่ายรูปสวยๆได้เหมือนกันนะเนี่ย จากนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเข้าที่พักละชื่อว่าวังโขรีสอร์ทที่นี่ก็จะเป็นที่พักชิคๆน่ารักแล้วก็มีกิจกรรมลมเย็นๆมีลำธารให้ได้ดูด้วยแต่ว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลยไป ถึงแล้วที่นี่คือวังโขรีสอร์ทนะครับจากที่ตะกี้ผมพาไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมแล้วก็ไปเดินเล่นริมคลองฉวางที่นี่จะเป็นจุดสุดท้ายที่วันนี้เราพามาเที่ยวกันเป็นที่พักในค่ำคืนนี้อีกด้วยครับแต่ไฮไลท์ของที่นี่เนี่ยก็อยู่ที่กิจกรรมครับเพราะว่าวังโขรีสอร์ทเนี่ยจะติดกับลำธารแห่งนี้ลำธารที่นี่เขาเล่าว่าบางคนก็จะมาล่องแพหรือว่าใช้ห่วงยางเนี่ยลอยไปกับน้ำสนุกสนานน้ำเย็นๆได้สดอากาศบริสุทธิ์สดชื่นแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าโควิด -19 ตัวเลขมันเริ่มสูงขึ้นเจ้าของรีสอร์ทเขาเลยบอกว่านั้นงดกิจกรรมที่จะต้องมี activity หรือว่าใกล้ชิดกับคนไปก่อนแต่ถ้าหลังจากที่สถานการณ์โควิดดีขึ้นก็สามารถ request ได้เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูห้องพักกันว่าน่ารักขนาดไหนมองออกไปเห็นภูเขาสวยมากไปดูกัน เดินมาใกล้ๆตรงนี้เนี่ยจะเป็นลานกางเต็นท์นะครับซึ่งสามารถเอาเต็นท์ของตัวเองมากางได้และข้างหลังเนี่ยก็จะเห็นเป็นสัญลักษณ์เหมือนอินเดียแดงเราก็มาปิ้งบาร์บีคิวกินที่นี่หรือว่าบางคนอยากจะกินอาหารทะเลก็สามารถไปซื้อที่ตลาดแล้วก็มาปิ้งกินได้ลมเย็นๆชิลๆนี่ก็จะเป็นลานกว้างๆแบบนี้ นี่หลังจากที่เราผ่านรูปปั้นอินเดียแดงมาผมพามาดูกระโจมทรง A ซึ่งก็จะเป็นทรงที่เหมือนอินเดียแดงเลยเข้าไปข้างในก็จะมีที่พักมีเตียงนอนแล้วก็จะมีซุ้มที่เขาแบ่งไว้เป็นห้องๆแต่เหนือสิ่งอื่นใดเราจะได้ยินเสียงน้ำแล้วก็เสียงนกร้องนี่คือเสียงของธรรมชาตินะนี่จะมีลำธารที่ผมเล่าให้ฟังว่าเขาจะมาล่องห่วงยางไหลไปตามลำธารหรือว่าล่องแพก็ได้ตอนนี้เนี่ยอากาศเย็นมากโหสมกับที่ว่าเป็นอัญมณีของสุราษฎร์ที่วันนี้เรามาเที่ยวในธีมนี้เลยครับ นี่ก็จะมาถึงอีกหนึ่งจุดตรงนี้เนี่ยจะเป็นลานกางเต็นท์นะครับข้างหลังก็จะเป็นเต็นท์ที่ทางวังโขรีสอร์ทเนี่ยเขาจัดเตรียมไว้ให้แล้วก็จะเป็นนู่นฝั่งนู้นจะเป็นลำธารแล้วเป็นลานโล่งๆเลยก็มาก่อไฟทำอาหารกินกันแล้วก็ดื่มด่ำกับธรรมชาติเพราะว่าตรงนี้เนี่ยท้องฟ้าสวยมากแล้วก็อากาศดีบริสุทธิ์มากครับ โอ้ปิดทริปอัญมณีลับๆที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีที่วันนี้ผมตั้งใจจะพามาเที่ยวนะครับหลายคนอาจจะเข้าใจว่าถ้ามาภาคใต้มาสุราษฎร์จะต้องไปเที่ยวทะเลอย่างเดียววันนี้ผมก็เลยพามาเที่ยวบ้านนาสารที่เป็นอัญมณีลับๆนะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากจากตอนเช้าผมพาขึ้นดอยไปที่ดอยปู่เสือไปดู ทะเลหมอกยามเช้าก็ได้ feel แล้วก็บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งเนาะจากนั้นเนี่ยเราก็ไปสะพานแคบนาสารโอ้โหเห็นสะพานแคบเล็ก ๆ ที่มีรถไฟสามารถวิ่งผ่านได้ Unseen Thailand มากๆ จากนั้นเนี่ยผมพาไปที่เนินทรายเหมืองแกะที่นี่ก็จะเป็นทรายแน่น ๆ หลาย ๆ ชั้น สีขาวๆถ่ายรูปขึ้นมาน่ารักมากๆ แล้วช่วงบ่ายผมก็ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมที่อยู่บริเวณทางขึ้นเขานาสารทางวัดเขานาสารนะครับและด้านหน้าเจ้าแม่กวนอิมเองก็จะมีคลองฉวางนะครับที่วันนี้พาไปเดินเล่นมาเห็นน้องๆ ชาวบ้านเล่นน้ำอยู่ มีดอกดาวเรืองที่กำลังขึ้นสวยเลย หากใครที่อยากมาเที่ยวผมแนะนำนะ ว่าที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่น่าสนใจมาก แล้วผมก็มานอนค้างคืนที่นี่ครับ ที่วังโขรีสอร์ททุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าทั้งวันผมใช้ค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่ขึ้นมาเลย นี่คือรายจ่ายของเราที่ใช้ไปทั้งวันในแต่ละสถานที่เห็นไหมฮะว่าภาคใต้ไม่ได้แพงอย่างที่คิด แต่ถ้าอยากติดตามรายการของเราทำยังไงครับ ขึ้นมาแล้วนี่คือ QR code หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา สแกนเลยครับ มันจะเด้งไปที่แฟนเพจ Facebook เที่ยวไม่ซ้ำทาง สแกนไม่ทัน search ใน Facebook เลยว่าเที่ยวไม่ซ้ำทาง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย จะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ เจอกันใหม่ในครั้งหน้า ผมโจวี่จะพาไปเที่ยวที่ไหน ห้ามพลาดนะ วันนี้ไปแล้วครับ ส่งท้ายด้วยวิวสวยๆ ของบ้านนาสาร วู้
ขอขอบคุณ บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด King Power เข้าใจนักเดินทาง บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน กัฟ
Amarin Tiwi.